เขียวหวานชาแนลมีใจบันเทิงเพิ่มเติมความสุขเชิญรับชมวิดีโอใหม่ๆได้แล้วค่ะ
ตัวเอง
ที่ร้องเพลงใหม่ก็เพราะ
ตัวเองอ่านอันนี้ดิ อ่านอันนั้นอะ
อะไร
ที่พี่เบิ้ลโพสต์อะ เดี๋ยวจะอ่านอันนี้คือ ข้อคิดจากคุณเบิ้ลปทุมราชนะคะเป็นคำคมของวันนี้นะคะทุกคน
ได้ปะ
ขอให้ติดตามเวลาเลยขอบคุณค่ะ
วงการเห็บแหนม
เน็บแนม
แหนม เหน็บแนมคือวงการที่หลุดแต่ไม่มีวันพ้น
ตอนแรกมาอ่านว่า
ทางออกคือยิ้ม
เห็บแหนม
มุมปากและใช้ชีวิตต่อ
เออ
จ้ะ
ใช่
อืมอร่อย
พรุ่งนี้หนูไปตรวจคลอดลูกค่ะสู้ๆนะคะ เขาบอกว่าอีหยังก่อนแน่
ฮะ
ทาง
อืม
อะไร
กินได้หมดเลยอ่ะ
วงการเหน็บแนมคือวงการที่หลุดแต่ไม่มีวันพ้นทางออกคือยิ้มมุมปากและใช้ชีวิตต่อนะจ๊ะ
วงการเห็ดแหนม
การอะไรนะ
ไซเบอร์กระดูโปหรืออีกจะค้นฝ้าวจิ้มเอาเหลือ8คนสุดท้ายเร็วๆพี่ๆ8คนสุดท้ายแล้ว8คนสุดท้ายแล้ว
แต่คนสุดท้าย
น้องเหนื่อยแล้วนะ น้องเหนื่อยนะ
สิบ่ซับอายุซ้ำกัน
7 คนสุดท้าย
กับอโลซ้ำบ่
ฮะ
บอไปได้อีก
เอาบ่
ยังวะ
อะไรนะ
เดี๋ยว
นี่ไหมซุ้มเนี่ย
ช่วงนี้เป็นไออาร์วะ
บอก
แต่จะมีคนนี้
อือหนูว่าสิใส่โซดา
เท่าไหร่ 19
ขอโทษขอโทษ
20
ตอบมา
โอ้
เอ้าเออนั่นน้องอยู่ อโลมาเฮียนหลังนี้บ่ได้เป็นอัน
เอง มันคล้ายๆอันลูกศิษย์พระอาจารย์แต่คิด
ช่างมันเดี๋ยวมันก็แพ้ไปก็
เคยคุยไหม คนนั้นว่าเสืออย่างวะ
ซื้อว่าอย่าง อุ้ยจำซื้อเขากับว่าได้แป้ง
ป่านนั่นเหรอเคยคุยกับเขา
เคยคุยน้ำเขาจำซื้อเขากับว่าได้
เอออย่ามา
ซื้อว่าอะไร เหรอ
เออ ฉันเลย ร้อยแบบ
ขายของช่วยในเอาอีกกี่คนอีก7
ร้อยก่อน
คนไม่ใช่เหรอ
เกิดจากมาใส่
อีก7คนสุดท้ายชอบ
ทำแนว
3 เดือนท้องออกยังตอนแรกยังไม่ออกค่ะแต่พอบอกคนแล้วออกเลยงงมาก วิอีก6คนแล้วเร็วๆเร็วๆพี่ๆผู้ใดบ่ทันเคยกินก็โกดโกดเสื้อหนูนี่
อ่ะ นั่นน่ะใส่กรอกเอาใส่จาน
มูนี่ดีด
หิวปะ
ฮะ
มูนี่ดีด
ให้ดีแน่เมื่อวานหักออกแล้ววันนี้บ่หักแล้ว
อะไรอยู่
นี่อันนั้นน่ะเนี่ยน้องอร่อยมากอันเนี้ย
เขาเราเดนี่เนี่ยเอาไปเปิดกัน
อหย่าง
เออไปเอาอันถ้วยจานนั้นย่างเข้าไปเอาในหันเลย เอาไปอันหาเอาเลย
เอาใช้มันเนี่ยคนละ
เห็ดไข่คือบ้านเจ้าของ ดูพี่หน่อยเชิญค่ะ พวกมึงหาเองนะคะคิดซะว่าเป็นบ้านตัวเองเหรอ
เปิดไหม
ยังเขาบ้าน
เจอพี่ย่าเมื่อวานไปไหนอ๋ออุดรธานี เพลงกาดำ ชุดเป๊ะมากเออตอนนั้นผอมขนาด47 46 47
ตอนนี้บอกขึ้นกิโล
มืออื่นเอ่ยบอแมนมืออื่นปล่อย teaser วันที่29ปล่อยเพลงเด้อพี่ๆวันที่29ปล่อยเพลง เลื่อนจักหน่อย ชวนพี่มากดให้แล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ
ไฟเบอร์ตัวนี้ดีเด้อ
วันนี้ก็ยังไม่ต้องซื้อหมดก็ได้นะคะพี่ๆเดี๋ยววันต่อไปไม่มีอะไรซื้อนะ
ไม่หมดวันนี้
<laughs> เดี๋ยววันต่อไปจะไม่ได้ซื้อ
เหลือ5 คนเนี่ย
29ปล่อยกี่โมงคะ
มันบอกว่า
10 โมงเช้าค่ะ
เรียงซ้ายคนกูไม่เรียงทำไมวะ1 2 3
ไป
เอ้าทำไมเหลือ7
พี่ๆ
คนวะ
เอาเขาคืนบอกเขากดยกเลิกบอก ย่าบอกให้ซื้อ
เหลือ7 คนเขากดซ้ำไง
อุ๊ยพี่ขอบคุณมากค่ะ
เขากด2 กล่องเด
เอาเหรอเหลือสิทธิ์ตั้ง7 คนเลยเหรอ
เนียน
โอ๋ย
10 เหลือ7 คน
โอ๋ย โอ๋ย7 คนก็เฝ้ากดหน่อยเร็วๆ ชื่อคิดไว้หรือยังคิดไว้แล้วแต่ยังไม่บอกนะทุกคน เราจะลุ้นไปทีละสเต็ป โอเคไหมวันที่6พอรู้เพศเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็จะมาลุ้นชื่อกันต่อหนูจะได้มีอะไรให้ทุกคนเถียงกันไปเรื่อยๆคุยกันไปเรื่อยๆเดี๋ยวทุกคนไม่มีอะไรคุยกับหนู เข้าใจไหม
ให้เขาเถียงกันเองดิ
นั่น
นี่แล้ว
อุ๊ยมันคือเตือนคักแท้
อันนี้คือ
เปล่าลง
สรรพคุณนะนี่ อันนี้คือสรรพคุณ